สวัสดีครับพี่น้องมาครับ พบกับ ช่องหนุ่มบุรีรัมย์สาวนครพนมครับพี่น้องมื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ร้านก๋วยเตี๋ยวในสวนทุเรียนพี่น้อง ว้านคุณพี่น้องสวนทุเรียน ร้านก๋วยเตี๋ยวคนหลายหลายออกจาก สี่แยกกระทิงมาทางจันเขมนิดนึงครับพี่น้องนี่ ดาบเอก อันนี้อะไรมาม่าเหรอ น่ากินมาพี่น้องมาม่าเนื้อเปื่อยหมู ของผมเส้นหมี่นี่ครับ เส้นหมี่เนื้อเปื่อยหมู นี่ครับ น่ากินบ่ครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ นี่ครับผมปรุง ใส่น้ำส้ม นี่ใส่น้ำส้ม แล้วก็ ใส่พริก เผ็ดๆเลยพี่น้อง พอแล้วก็ใส่น้ำส้มอีกสูตรนี้ ขอน้ำปลานะพี่เอก นี่ครับ แล้วก็น้ำปลา พอพี่น้อง นี่แซ่บๆนำกันมา มาพี่น้อง โอ้เผ็ดเถอะวะ พริก น้อง เส้นหมี่ ปุ่นของดาบเอก เผ็ดป่ะ ฮะ นะพี่น้อง ทำโอ อืม อืม ซดเอาเลย มาพี่น้องเผ็ด เออ อืม อืม เบิ่งน้ำ อืม เนื้อเปื่อย ตั้งน้ำแข็งเนาะ ตักใส่แก้วซื่อ น้ำแข็ง อืม พุ่น ดาบเอกให้เลยว่ะ เฮ็ดหลาย <laughs> น้ำตาไหลเลย ในสวนทุเรียนพี่น้อง ร้านก๋วยเตี๋ยวในสวนทุเรียน โอ้ อืม น้ำจิ้ม อืม เนาะ เติมน้ำแข็ง บ่ไหวพี่น้องเผ็ด แซ่บ แต่เผ็ด ครับผู้ใดมักคลิป ร้านก๋วยเตี๋ยวในสวนทุเรียนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมนำเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดงานพร้อมงานหลายเลยถ่าย บรรยากาศนี่ครับคนหลายๆครับเบื้องหลัง ครับคนหลายครับพี่น้อง นี่ครับ ปากแดงหมดว่าสิซดน้ำให้หมดพี่น้องก็หมด ไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อไปแล้วครับ